โอเค อย่างแรกก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง Battle Cat Easy Thailand ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนหาการ์ด normal ticket อย่างแรกเลยก็ต้องขอบอกก่อนว่าอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนั่นเองเนาะ อืม แล้วสำหรับคนที่ถามคำถามมาว่า เออ ที่บอกว่า เออผมเอการ์ดทองใช่ไหมใช่ ที่บอกว่า เป็นไอ้นี้ นี่ ก็คือสามารถได้การ์ดทองนี้แบบได้ฟรีเลย เพราะว่าตอนครั้งแรกมันจะสามารถใช้ได้ฟรี เป็นเวลา ยี่สิบ วัน แต่ครั้งต่อไปมันต้องจ่ายเงิน ใช่ ซึ่งผมก็เคยทำแล้ว <laughs> ครั้งแรกมันจะฟรีนะคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัย ครั้งที่สองเติมนะจ๊ะ ไม่เติมไม่เอาเว้ย <laughs> ไม่เติมไม่ได้ ไม่เติมก็ไม่ต้องเข้าเออ เออ ช่างมันเถอะ โอเค โอเค เรามาเริ่มกันเลยคุณผู้ชม อย่างแรกเลยก็จะเป็นเอ่อการแจกรายวันเลยนั่นเองเนาะ คือถ้าคุณผู้ชมเข้า Battle Cat มาทุกวันแล้วเป็นรายวันก็จะได้มาหนึ่ง เอ่อหนึ่งการ์ด normal ticket หรือการ์ดสีเทาอะเนี่ยใช่ ได้มาหนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน ใช่ อย่างที่สองให้คุณผู้ชมไปที่ Legend Stage ซึ่งจะปลดล็อกได้ต่อเมื่อชนะ chapter หนึ่ง โอเค รอก่อนรอก่อน นี่ก็ จะเป็นในส่วนของ นี่ Cat Ticket เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ Cat Ticket Chart ก็ อืม ใช่ ในส่วนของด่านนี้ก็จะไม่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ต้องใส่เป็น Teacher Radar ใช่ อันที่สองก็คือ นี่ Six of Hippo หรืออ่านอะไรแล้วผมก็ไม่รู้ หรือในด่านก็เรียกว่า Super Mythic Hippo ซึ่งศัตรูอย่างที่เห็นก็จะเน้นไปทาง Mythic เนาะ โดยเฉพาะ Super Mythic Hippo ที่ต้องใช้เอ่อเจอสิกร่างถูกฟอร์มที่ถึงสองหรือสามครั้งสิ ใช่ ซึ่งจะมีโอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้มาหนึ่งใบเนาะ ต่อไป Freaky Danger นี่ก็จะมีโอกาสได้ เอ่อ ได้การ์ด normal ticket สองถึงสามใบเนาะ ก็จะมีเป็น The Face แบบเป็น Mythic แล้วก็เจ้าเจ้าตัวตัวสีขา โอเค ต่อไปก็จะเป็นด่านของเอ่อไซเบอร์เนาะในส่วนของช่วงฉลองครบรอบเจ็ดปีที่ผ่านไปแล้วเนาะก็จะ drop เป็น อืม drop เป็น normal ticket หรือการ์ดเงินถึงห้าใบเลยเองเนาะถือว่าเยอะมากๆเลย ไหนอยู่ไหนละ อ่า นี่ เฮ้ย มันอยู่หน้าใช่ อ่า นี่ เจ้า Teacher Cyber Metal เนาะ เป็นแทบ Metal โอเค ต่อไปก็คือ ในส่วนของ Into the Future นั่นเองเนาะ ใช่ใช่ใช่ ถ้าถามว่ามันมีไหมก็ถือว่ามันก็มีนะ แต่ว่ามันก็ผมก็จำด่านไม่ได้ มันจะมีด่านหนึ่งอยู่ ต้องบอกแล้วนะคุณผู้ชมว่าอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด อืม นี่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 เห็นไหม Cat Ticket อ่า มันก็จะมีแต่ละด่านเล่นเองนะทุก chapter ตั้งแต่ chapter หนึ่งของ Into the Future ถึง chapter สามเลย โอเค และนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมสามารถคิดได้นั่นเองนะนะตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชม และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วย และที่สำคัญมากกว่านะอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปอะไรใหม่ๆเนาะ เออช่วงนี้ Wi-Fi ในโทรศัพท์ผมค่อนข้างจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ พอทำได้ พอทำคลิปได้อยู่ สำหรับคนที่ถามว่ายังชนะ Cat of the Cosmo ยังคำตอบคือยังแต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนั่นเองเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าผมเก็บสมบัติของผมก็ชนะเองแหละ บาย